แล้วเทียนบาเห็นทีวันแล้วกดใส่ทีวันอย่างนี้ DXG แจมไหม DXG มาแจมหน่อยลูกเอ้ย
มาจุด
นี่คือจุดศูนย์กลางของวง
มา
ใครก็ได้ยิงกันก่อนช่วยคอนเนซี่ผมนิดนึง แล้วเหมือนเทียนบาหมิงจะเห็น DXG ครับแล้วลองเคเอาแล้วครับเหมือน3ทีมนี้ก็เห็นตำแหน่งกันครบครับแต่คอนเนซี่เรายังเนียนๆอยู่นะ
ครับ
ระเบิดโถมเข้าใส่แล้วหมิงซักวงฟ้าเดิน DXG ยิงฟรีแล้วหมิงโดนน็อกไปไม่น็อกมันกดนอนทัน
เรียบ เอาแล้วครับผมหมิงครับนอนทานมาแบบนี้
อุ๊ยแต่คอนเนซี่ขยับเข้ามาเหมือนกันพี่อาร์ตคอนเนซี่จะยิงฟรีใส่ทีวัน
ใช่ฮะ ผมว่าแกน่าจะไม่ยิงนะแล้วดูโอ้
เอาก็ไปก็โทษคอนเนซี่
เฮ้ย
headshot ดองเชน็อกไปทีวันเหลือคนเดียวถ้าเราเคลียร์ตัวนี้ได้คอนเนซี่พลิกหลบกลับมาคอนเนซี่ควัก AWM ออกมา AWM สะบัดไปแล้วเอาไฟแจก option ไปเฟิร์กัสไปน็อกเลยหน้าด้านบนท่านผู้ชมคอนเนซี่มีโอกาสชิดขวาออกมาลองเคยิงใส่ไปแล้วเรียบร้อยคอนเนซี่ได้แต้มไปแล้วหมิงระเบิดเก็บมาก็ไฟจะเกมไปเราเหลือคอนเนซี่ดวลกับลองเคของ DXG กับเฟอร์กัสครับท่านผู้ชม
1-2แล้วถ้าผมถามจริงๆเถอะท่านผู้ชม
แล้วผมบอกเลยคอนเนซี่ในของแสลงเวียดนามของแสลงเวียดนามลองเคกับแฟดคอนเนซี่ชิดหน้าคอนเนซี่แบริวคูณ2ไฟติดป๊อป
วู้
smoke ไปคอนเนซี่ฉีกซ้ายออกมาของแสลงเวียดนาม
โอ้โห
AK เคยเก็บ4มาแล้วดูมาคอนเนซี่ชิดขวา แล้วเห็นมากดมาไม่เขาหลบทันวงฟ้าเดินหลังคอนเนซี่ป๊อป
โอ้โห
smoke อีกลูกหนึ่ง
มันจะเป็น moment แบบไหนครับตอน1-2นี่ตอนนี้ Conaxy จะใจเต้นขนาดไหนครับเราดูครับ DXG ก็อยู่ที่สูงกว่าด้วยนะครับ
แล้วคอนเนซี่แฟดขึ้นสูงแฟดขึ้นสูงพลิกขวามาคอนเนซี่กดมาครึ่งหลอดเข้า
เฮ้ย
smoke มาคอนเนซี่ฉีกซ้ายออกมา reload นิดหนึ่งแบริวคูณ2ของคอนเนซี่ชิดมาหน้าต่อหน้าแล้วคุณมาแล้ว headshot ออกมากันแล้วคอนโทรมาคอนเนซี่ครับท่านผู้ชม
โอ้ Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
พระเจ้าช่วย
นี่ไงล่ะโอ้โหน้ำตามันจะไหลท่านผู้ชม โอ้โห Conaxy ฮะเหลือคนเดียวฮะ โอ้โหพาทีมเข้าสู่ Weekly Final จนได้แล้วมีทีมไทยทั้งหมด3ทีมครับ
โอ้โหผมจะร้องไห้ฮะ โอ้นี่คือภาพที่ผมอยากเห็นที่สุดคือ winning moment ของโคเนซี่ครับ
โอ้โห DXG ฮะนี่ครับความแตกต่างกัน
ขอบคุณครับฮะผมพูดจริงๆครับขอบคุณครับฮะ
โอ้โห perfect ครับเป็นสัปดาห์ที่ perfect ที่สุดนะฮะท่านผู้ชมครับคนไทยเราจะรับชม Weekly Final อย่างมีความสุขที่สุดเลยฮะ
ร้องไห้เลยนะ
ต้องมีน้ำตาไหลกันบ้างแหละ
โคเนซี่ต้องมีน้ำตาแล้วนะ
โอ้โคแท็กซี่
โอ้ร้องไห้ครับ